เราเข้ามาช่วงที่ สอง ของรายการ Business Model ไขความลับหาหุ้นเติบโตนะคะคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้เราพูดคุยกับผู้บริหารนะคะ ซี อี โอ ของ NETBAY ไปแล้วในเบรกนี้เราลองวิเคราะห์โมเดลธุรกิจของ NETBAY กันบ้างนะคะ กับ สอง ท่านค่ะที่เป็นกูรูประจำรายการของเรา ท่านแรกนะคะ ดรนิเวศน์ เหมวชิรวรากรค่ะ นักลงทุนหุ้นคุณค่า อีกท่านหนึ่ง ดรวิศิษฐ์ องค์พิพัฒนกุลนะคะนักวิเคราะห์หุ้นคุณภาพ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียนถามคุณวิศิษฐ์ก่อนนะคะถือว่าเป็นสตาร์ทอัพตัวแรกใช่ไหมคะที่บริษัทแรกที่มีโมเดลแบบนี้แล้วเข้ามาจดทะเบียน
ครับ ใช่ครับ
จริง ๆ แล้วเท่าที่ดูโมเดลธุรกิจของเขาเนี่ย NETBAY เนี่ยชัดเจนเลยไหมคะ เพราะเขาบอกว่าสตาร์ทอัพเนี่ยต้องมีโมเดลที่ชัดเจนมันนั้นเติบโตลำบาก
อ่าครับ ครับ ก็เป็นโมเดลที่ชัดเจนนะครับ
ค่ะ
ตัว NETBAY นี่ถือเป็นเขาเรียกว่าเป็นซอฟต์แวร์ ผู้พัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ จากซอฟต์แวร์เสร็จเนี่ยทำเป็น service นะครับ
ค่ะ
แล้วทำเป็นแพลตฟอร์มนะครับ สังเกตนะครับว่า NETBAY มี สอง แพลตฟอร์มนะครับ ซึ่งผมคิดว่าอยากให้เอ่อเอ่อเอ่อสตาร์ทอัพทั้งทั้งหลายนะครับ ผู้ที่เอ่อ entrepreneur ที่เป็นสตาร์ทอัพเนี่ยลองดูเรื่องการสร้างแพลตฟอร์มอย่าง NETBAY ทำนะครับ แพลตฟอร์มอันแรกคือเรื่อง e-logistics นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นการ connect ระหว่างตัว ผู้นำเข้าส่งออกนะครับกับกับกรมศุลกากรนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ย business แบบนี้เขาเรียกว่า บี ทู จี นะครับ ก็คือจาก
ค่ะ
business to government นะครับ ซึ่งตัว e-logistics เนี่ยก็คือเป็นประกอบเป็นรายได้เกือบ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของทาง NETBAY นะครับ อันที่สองเนี่ยที่ NETBAY ทำก็คือการ connect การสร้างแพลตฟอร์มนะครับให้ลูกค้าสถาบันการเงินนะครับเข้ากับปปงเพื่อตรวจสอบธุรกรรมต่างๆนะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยก็ถือเป็น e-business สังเกตไหมครับว่าแพลตฟอร์มแรกเป็น e-logistics นะครับ
ค่ะ
อันที่สองเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของตัว e-business นะครับ
อ่าฮะ
ฉะนั้นสังเกตไหมครับว่าการทำสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือจะต้องเอ่อมีการสร้างแพลตฟอร์มนะครับ
ค่ะ
ซึ่งแพลตฟอร์มแบบนี้เนี่ยทำให้สตาร์ทอัพเนี่ยสามารถเห็นการทำรายได้ที่ชัดเจน
อือฮึ
นะครับ แล้วรายได้ที่ทาง NETBAY ได้เนี่ยก็คือขึ้นอยู่อย่างกรณี e-logistics เนี่ยนะครับ การที่ว่า การที่ว่า connect ระหว่างตัวผู้นำเข้าส่งออกกับกรมศุลกากรเนี่ยการคิดรายได้เป็น per transaction นะครับ ก็คือต่อครั้งใช่ครับอ่านะครับ
หนึ่งครั้ง จะหนึ่งหนึ่งค่าธรรมเนียม
ใช่ครับ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าบริษัทก็จะมีค่ารายได้ที่ชัดเจนนะครับ มีการมีการคิดรายได้ชัดเจนนะครับขึ้นอยู่กับปริมาณนำเข้าและส่งออกนะครับถ้าปริมาณนำเข้าที่ส่งออกดีขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีการทำเอกสารเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนที่เป็น e-logistics ของบริษัทเนี่ยก็จะมีรายได้เยอะขึ้นนะครับ อันที่สองเนี่ยส่วนที่เป็น e-business เนี่ยก็คือ connect ระหว่างตัวสถาบันการเงินกับปปงนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับค่าธรรมเนียมรายเดือนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ฉะนั้นต่างๆเนี่ยนะครับสังเกตไหมครับว่า โมเดลของสตาร์ทอัพเนี่ยจะต้องมีการคิดรายได้ที่ชัดเจนนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยคือถือว่า NETBAY ถือเป็นสตาร์ทอัพที่เกิดขึ้นเมื่อเกือบประมาณสักเกือบ สิบ ปีแล้วนะครับเกือบสิบ
อืม
ปีแล้วนะครับ ก็อยากให้ทางสตาร์ทอัพปัจจุบันนะครับใช้โมเดล
ค่ะ
NETBAY ในการคิดเรื่องแพลตฟอร์มนะครับจำเป็นยิ่งต้องมีแพลตฟอร์มนะครับสำหรับ
ค่ะ อันนี้แพลตฟอร์มชัดเจน
ใช่ครับ
การคิดค่าธรรมเนียมรายได้ชัดเจน
ใช่ครับนะครับมีผู้ซื้อผู้ขายชัดเจนนะครับฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นของ
ค่ะ
NETBAY เนี่ยก็คือทำให้ NETBAY เนี่ยสามารถที่จะมีเรียกว่า เป็นบริษัทที่มี EBITDA margin สูงนะครับก็คือประมาณสัก
ค่ะ
สามสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับตัว net margin นะครับข้างล่างเนี่ยนะครับก็อยู่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยนะครับสังเกตนะครับว่าตัว NETBAY เนี่ยก็คือเป็นการเป็นหนึ่งในบริการที่ในสังคมของ Digital Economy นะครับเปลี่ยนจากกระบวนการที่มีเอกสารเยอะๆนะครับกลายเป็นกระบวนการที่มี paperless นะครับก็คือ
โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามา
ใช่ครับ ฉะนั้นนี่ก็เป็นโมเดลเรื่องเกี่ยวกับสตาร์ทอัพทางด้านเกี่ยวกับ digital economy เลยนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า สิ่งที่เกิดขึ้นของ NETBAY เนี่ยนะครับก็คือโมเดล business ใช้ได้แล้วนะครับก็คือมีรายได้นะครับมีรายได้ชัดเจนนะครับมี
ค่ะ
EBITDA margin ที่ชัดเจน มีกำไรที่ชัดเจนนะครับมี growth ที่ชัดเจนนะครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยสามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ย NETBAY สามารถเติบโตได้ปีหนึ่ง สิบเจ็ดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
สังเกตนะครับว่า ตัว NETBAY เนี่ยการเติบโตของเขาเนี่ยจำเป็นยิ่งจะต้องมีการสร้างแพลตฟอร์มใหม่ๆนะครับอย่างที่ ทางผู้บริหารได้เรียนไปก็คือว่า step ต่อไปเนี่ยเขาก็คือการทำเรื่องเกี่ยวกับการ ภาษีรถยนต์นะครับที่เกี่ยวกับกรมขนส่งทหารบก ใช่ไหมครับเรื่องเกี่ยวกับ
อืม
อี ดี แอล ที
เขาต้องไปจับที่มันมี volume ใหม่ๆแล้วก็สร้างแพลตฟอร์มใหม่สร้างแพลตฟอร์มใหม่ในที่มี
มีแพลตฟอร์มใช่ครับ อ่าครับ
volume อยู่
ใช่ครับเพื่อเป็นการเติบโตนะครับ
ค่ะ
สังเกตนะครับว่าเขาจับกับกรมศุลกากรนะครับ connect ระหว่างตัว business to government นะครับ
ค่ะ
บี ทู จี นะครับ ฉะนั้นเออแล้วก็ business ที่ว่าสถาบันการเงินกับปปงก็บี
ค่ะ
ทู จี เหมือนกันนะครับ
อืม
เรื่องของตัวการจ่ายภาษีรถยนต์นะครับของบริษัทเช่าซื้อรถยนต์นะครับกับกรมขนส่งทหารบกนะครับก็เป็นแพลตฟอร์มใหม่
ค่ะ ค่ะ
ที่บริษัทเนี่ย พยายามทำไปเพื่อให้เกิดการก้าวกระโดดนะครับสังเกตไหมครับว่าบริษัทที่ทำ
ค่ะ
software developer เนี่ยจะมียิ่งต้องมีแพลตฟอร์มเพื่อทำให้เขาก้าวกระโดดมา
อือฮึ
แพลตฟอร์มนี้จำเป็นยิ่งต้องมี mass เหมือนกันนะครับว่า mass ตรงนี้เนี่ยจะทำให้ รายได้เขาสม่ำเสมอนะครับเพราะว่า
ค่ะ
บริษัทที่ทำสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์เนี่ยนะครับเมื่อไปจดทะเบียนจ่ายภาษีกับกรมขนส่งทหารบกเนี่ยก็เป็นจำนวนที่มากนะครับเข้าใจว่ารถใหม่ปีหนึ่งประมาณสักห้าแสนคันนะครับซึ่งครึ่งหนึ่งก็อาจจะมาจาก
ค่ะ ค่ะ
financing นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นแพลตฟอร์มหนึ่งแพลตฟอร์มใหม่ของ
อ่าฮะ
NETBAY นะครับ
ซึ่ง volume มันจะเยอะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่
ทีนี้ เอ่อสิ่งที่เขาทำเนี่ยพูดง่ายๆก็คือเขาเป็นผู้คิดแพลตฟอร์มใหม่ขึ้นมาถูกไหมคะให้บริการในการคิดแพลตฟอร์มใหม่แล้วก็ให้บริการบนแพลตฟอร์มที่เขาคิด
ครับ ใช่ครับครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วก็คิดค่าธรรมเนียมต่อครั้ง
อ่าหรืออาจจะเป็นรายเดือนก็ได้อ่า
ที่มีเข้ามา หรือเป็นรายเดือนฉะนั้นเนี่ยที่มาของรายได้คิดชัดเจนแล้วก็ที่มาของรายได้เห็นชัดเจน
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับใช่ครับ
แล้วก็การเติบโตข้างหน้าก็คือเห็นชัดเจนอย่างที่คุณวิศิษฐ์บอกว่าจะเข้าไปอยู่ในรถยนต์
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับฉะนั้นสังเกตนะครับว่าการคิดโมเดลแบบสตาร์ทอัพเนี่ยจะต้องคิดถึง end client จะต้องมีแพลตฟอร์ม
อือฮึ ลูกค้าคือใคร
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็จะต้องเอ่อดูว่าเราทำธุรกรรมกับใครนะครับ
ค่ะ
ระหว่าง business to business บี ทู บี หรือบีทูจีอ่าใช่ครับฉะนั้นพอ
อันนี้บีทูจี
บี ทู จี ปุ๊บเนี่ยก็ชัดเจนนะครับก็เป็นผู้ให้บริการซอฟต์แวร์นะครับที่ประสบความสำเร็จนะครับ
ค่ะ แล้วก็กำลังจะไปสู่บี
ใช่ครับ
ทู บี
อ่าใช่ครับ
ค่ะ
เอ่ออาจสามารถไปสู่ บี ทู บี หรือ บี ทู ซี ก็ได้นะครับ บี ทู ซี ก็คือจาก business
ไปลูกค้าเลย
ไปสู่เอ่อ customer นะครับแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นสังเกตไหมครับว่าโมเดลของเขาเนี่ยค่อนข้างชัดเจนมากครับ
อืมค่ะ
ครับ
อาจารย์คะในรูปแบบธุรกิจแบบนี้เนี่ยอาจารย์มองโมเดลยังไงบ้างคะเพราะว่าดูเหมือนว่าเขาอาศัยด้านของเทคโนโลยีเพราะว่าเรากำลังเข้าสู่สังคมยุคดิจิทัลก็คือเข้าไปสร้างแพลตฟอร์มให้บริการบนแพลตฟอร์มนี้แล้วก็ดูว่าใครที่มีปัญหาอะไรอีกก็จะเข้าไปช่วยเอาแพลตฟอร์มนี้เข้าไปช่วยอีกอาจารย์มองยังไงบ้างคะ
ครับ จริงๆแล้วก็เกิดมาสิบกว่าปีนะ
ใช่ค่ะ
ก็โตโตไม่มากนะครับต้องเรียกว่าโตไม่มากเพราะว่าถึงวันนี้ก็
ค่ะ
สองร้อยกว่าล้านเองรายได้นะ เอ่อ
แต่โตแบบกระโดดหรือเปล่าคะอาจารย์
เอ่อไม่ไม่ไม่กระโดดฮะคิดว่าโตไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็อนาคตอาจจะมีปัญหานิดหนึ่งด้วยเพราะว่า
ค่ะ
เฉพาะของเดิมนะฮะยังไม่พูดถึงของของใหม่
ค่ะ
เพราะของเดิมเนี่ยจริงๆไปทำเกี่ยวกับเรื่องนำเข้าส่งออกเป็นหลักนะซึ่งตัวนำเข้าส่งออกนี่มันลดลงนะมันไม่ค่อยดี
อืม ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดนะการเติบโตเฉพาะตรงส่วนนี้จริงๆตรงส่วนนี้บริษัทก็ได้เปรียบนะเพราะทำมาก่อนนะ แต่ว่าอนาคตเนี่ย มันจะ repeat แบบนี้อีกก็ต้องระวังว่าว่า จริงๆ strength ของบริษัทไม่ใช่อยู่ที่การคิด เป็นแบบสตาร์ทอัพอย่างที่เรารู้จักกันทุกวันนี้นะครับ
แพลตฟอร์ม
แต่เป็นเรื่องของการเขาเรียกว่าเอาระบบเดิมเนี่ยแหละนะระบบเดิมที่เป็นเอกสารเป็นนู้นเป็นนี้เนี่ยนะฮะ จะมาแล้วก็มีการต้องต้องมี physical การ
อืม
ติดต่อคนนั้นคนนี้หลายหน่วยงานนะบริษัทเองก็ ก็ต้องวิ่งพูดง่ายๆสมัยก่อนต้องมีพนักงาน messenger มีนู่นมีนี่มีคนอะไร ไปส่งไปรับก็อะไร ก็เป็นปัญหานะฮะเป็นปัญหาก็บริษัทก็เห็นจุดตรงนี้ว่าจะทำให้มันเป็น paperless
อื
นะ paperless
มรวดเร็วขึ้นประหยัดขึ้น
อ่าแล้วใช่แล้วก็ให้ให้ทางการยอมรับด้วยว่า <coughs> อันนี้ ใช้แบบไม่ต้องใช้ paper ก็ได้ เพราะธรรมดาเนี่ยราชการจะต้องใช้เอกสาร
ใช่ค่ะ
นะ อันนี้ก็เป็นความสามารถของบริษัทที่ไป convince เป็นชักชวนว่าอ่ะต่อไปนี้ให้รับแบบนี้นะเพราะว่าจริงๆไม่จำเป็นต้องมีเอกสาร แล้วก็ทำได้สำเร็จนะก็คือว่า สามารถที่จะทำให้มันเป็นแบบ paperless
ค่ะ
แต่อันนี้ไม่ได้มีอะไรใหม่นะฮะเพียงแต่ว่าทำให้มันเป็น paperless ซึ่งทางเทคโนโลยีไม่ได้ยากอะไร คุณบอกมาเลยว่าจะทำยังไงแล้วเดี๋ยวใช้คอมพิวเตอร์
ค่ะ
ให้มันลิงก์กันหมดนะ ก็อาจจะเป็นผู้นำแต่ว่าไม่ใช่ไม่ไม่ไม่มีมีคู่แข่งขันนะมีคู่แข่งขันนะ <coughs> คนที่ทำแบบนี้ก็มีด้วย
ค่ะ
แต่อาจจะมาทีหลังอาจจะเป็นเป็นตัวรองนะแต่ผมไม่แน่ใจนะ
ค่ะ
ต้องไปคิดต้องไปอะไรอีกที เพราะฉะนั้นก็บริษัทก็ secure market ตรงนี้นะ market ที่ว่าเออให้บริการ พูดง่ายๆว่าด้วยปลายนิ้วแล้วล่ะไม่ต้องวิ่งแต่ไม่ได้มีอะไรใหม่ไม่ได้มีอะไรใหม่ แต่สิ่งที่ทำได้ก็คือว่า ไปชักชวนไปพยายามประสานงานทุกฝ่าย
ค่ะ
ให้รับว่าเดี๋ยวจะมีแบบนี้ส่งมาเป็นอิเล็กทรอนิกส์แล้วคุณก็ตอบอิเล็กทรอนิกส์ ทุกอย่างก็ลงตัวนะ ถึงนาทีนี้ ถามว่ายังมี paperless ไอ้มันมี paper ที่ต้องการ paperless ระหว่างราชการ กับหน่วยงานภายนอกเป็นบริษัทก็ดีเป็นเอกชนก็ดีเป็นคนธรรมดาก็ดีนะ ถามว่ายังมีไม่มีนะ
ความต้องการยังมีอีก
ไม่ใช่คือ
อาจารย์มองความต้อง
ไม่ใช่ความต้องการสิ่งคือพวกนี้มันมีอยู่แล้ว
ค่ะ
มันมีอยู่แล้วมันเป็น paper เช่นเราไป ต่อทะเบียนรถเราก็ต้องวิ่งไปอะไรไป คือคืองานมันมีอยู่แล้วและงานพวกนี้ยังไม่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋ออาจารย์หมายถึงว่าความต้องการในการที่จะ
ทำให้มัน paperless
ขจัด อ่าขจัดการใช้กระดาษเยอะๆอย่างเงี้ยมันมีความต้องการเงี้ย
อ่า อ่าใช่อ่าที่ต้องวิ่งต้องอะไรเนี่ยมันยังมีหน่วยราชการหลายแห่งก็ยัง
อ่า
คือพูดง่ายๆยังไม่ได้พัฒนาไปถึงขั้นว่าต่อไปนี้ไม่ต้องมี
ใช่ค่ะ
ก็อาจจะยังรอว่าจะมีใครแบบบริษัทเนี่ย <laughs> ไปเสนอตัวว่าเดี๋ยวจะทำ paperless ให้
ค่ะ
แต่ถามว่าราชการเองทำได้ไหมทำได้สบาย
ก็เป็น e-governance แล้ว
อ่าใช่ไหมและนี่ก็เป็นเทรนด์ตัวใหญ่ตัวหนึ่งว่า ต่อไปนี้ราชการอาจจะเริ่ม ทำแบบนี้เหมือนกันทำตัวเป็นสตาร์ทอัพเหมือนกันเพราะว่าเราก็พูดกันแล้วว่าราชการพยายามที่จะ ทำให้สังคมเราเป็นดิจิทัล ซึ่งก็เขาก็จะมีแผนงานมีนู่นมีนี้ใช่ไหม
แสดงว่าต้องอยู่ที่รัฐบาลหรือว่ามีนโยบายจะทำเองหรือมีนโยบายที่จะให้คนนอกเข้ามาช่วยทำให้
ใช่ อ่านี่นี่ก็เป็นคือไอ้นโยบายให้คนภายนอกนี่อาจจะไม่ต้องไปคิดอะไรมากหรอกใครทำเสนอมาเขาก็รับได้
ค่ะ
ใช่ไหมแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้รับรายเดียวใครอยากทำก็ทำมาแต่ว่า
แต่ว่าคู่แข่งจะเข้าถึงยากไหมคะอาจารย์เพราะว่า NETBAY เหมือนว่าเขามีความเชี่ยวชาญในระบบระเบียบขั้นตอนมากกว่าป่ะคะ
ผมคิดว่าไอ้นี่ไม่มีอะไรนะครับคือคุณบอกระบบมาเถอะ แต่ว่าประเด็นก็คือว่า NETBAY อาจจะเก่งตรงที่ว่าสามารถจะไปเสนอ solution ให้ ว่าอะไรจะได้ทำแบบนั้นแบบนี้
เพราะทำมาสิบกว่าปีแล้ว
ด้วยระบบนี้แต่คนอื่นก็ทำอยู่นะครับมีคนอื่นทำด้วยไม่ใช่ว่าเป็น NETBAY ทำคนเดียว คนใหม่ก็ทำได้ครับไม่ได้ยากอะไรคือไอ้เดี๋ยวนี้มันเรื่อง ถ้ายิ่งถ้าคุณบอกมี procedure หมดแล้วนี่นะให้คนไปเขียนเนี่ยไม่ยาก
ค่ะ
ไม่ยาก ขึ้นอยู่กับว่าถ้ารัฐบาลเปิด เปิดแล้วก็ตั้งใจจะเป็นผู้นำว่าเดี๋ยวรัฐบาลทำเองใช่ไหมต่อไปนี้เสียภาษีจริงๆภาษีก็จัดการไปเรียบร้อยสมัยก่อนจำได้ไหม เราต้องเอาเอกสารเนี่ยวิ่งไปที่ เขต
อือหือ
นะเดี๋ยวนี้ผมยังทำอยู่เลยนะ
อ๋ออาจารย์ตอนนี้มันเสียทางอินเทอร์เน็ตได้แล้วค่ะ
แต่คนส่วนใหญ่ อ่านี่นี่เป็นแบบเดียวกันนะนี่คือหลักการเดียวกันเพียงแต่ว่า
กรอก
ไอ้ระบบศุลกากรเนี่ยเขาอาจจะทำมา ก่อนเพราะว่ามีเอกชนไปเสนอ
ค่ะ
แต่ระบบการจ่ายภาษีเนี่ยรัฐบาลรู้สึกจะทำเอง
อืม
ใช่ไหมคุณส่งเข้าไปได้เลย
แสดงว่าอาจารย์มองว่าคู่แข่ง ก็ไม่ได้สามารถป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
มิ ไม่ไม่ป้องกันอะไรไม่ได้เลยถ้าราชการจะเปิดเนี่ยเขาก็เปิดทั่วไปหมดอ่ะเขาไม่บอกว่าให้
ค่ะ
NETBAY ทำคนเดียว
หรือรัฐบาลจะทำเอง
ก็ใช่
ภาครัฐจะทำเอง
ซึ่งในอดีตเนี่ยรัฐบาลจะบอกไม่ทำหรอกเพราะ เขาไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้แต่ตอนนี้รัฐบาลอาจจะเริ่มคิด
ค่ะไม่ได้เชี่ยวชาญมาก
ความเชี่ยวชาญไม่จำเป็นนะจ้างใครมาทำก็ได้เพราะระบบมันมีอยู่แล้วคุณเพียงแต่ใช้คอมพิวเตอร์เข้าไป แถมแทนเท่านั้นเอง
ค่ะ
ซึ่งมันไม่ได้ยากอะไร
แล้วมันจะแข่งกันด้วยอะไรฮะอาจารย์ราคาที่เสนอให้กับภาครัฐนะถ้าคู่แข่งที่จะเข้าไป
อันไหนฮะ อ่าคือถ้ารัฐบอกว่าจะเป็นเจ้าของระบบเองเช่นระบบภาษีเนี่ย
ถ้าบอกว่าความเชี่ยวชาญ
เนื่องจากว่าคนอื่นเขาไม่ไม่พร้อมที่จะไปลงทุนกับรัฐ รัฐบาลก็ทำเองจ่ายเงินเองเพราะรัฐบาลคิดว่าเออด้วยระบบเนี่ยทำเป็นอิเล็กทรอนิกส์รัฐบาลไม่ต้องจ้างพนักงานจ้าง ราชการอะไรมามาเก็บภาษีมามามาตรวจใช่ไหมใช้เครื่องซึ่งมันระบบใหญ่มากใช่ไหมรัฐบาลก็ทำเองไอ้ระบบศุลกากรตอนนั้นอาจจะเป็นระบบเล็กใช่ไหมคนไม่สนใจเพราะคนที่เกี่ยวข้องก็มีแต่ผู้นำเข้าส่งออก
ค่ะ
รัฐบาลก็ไม่ทำ
ค่ะ
นี่ก็ไปเสนอทำใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมคำคำถามของผมก็คือว่า ไอ้ส่วนตรงนี้เนี่ย มันต้องไปแข่ง
อืม
ถ้าถ้าเขาให้แข่งใช่ไหม
ค่ะ
ก็ก็แข่ง
ค่ะ
หรือไม่รัฐบาลก็ทำเองถ้าทำเองก็เขาก็เปิดเหมือนกับประมูลเลยอะประมูลว่ามันทำให้รัฐบาลแล้วเดี๋ยวรัฐบาลเป็นเจ้าของ อ่ามันก็เป็นอะไรที่ uncertain นะว่า
ค่ะ
จะเข้าไปใน system ตรงนี้เนี่ยมันมีคู่แข่งเยอะมันมีนโยบายนโยบายที่จะต้องออกมา ว่าหน่วยราชการหน่วยไหนหน่วยไหนเขาจะทำนะ เพราะฉะนั้นแต่ว่าถามว่า ไอ้สิ่งที่ดีอยู่เนี่ยผมว่าเขาอยู่ได้สบายใช่ไหมเพราะทำมานานแล้วก็รัฐบาลเขาคงไม่ไปทำซ้ำแล้วล่ะใช่ไหมเพราะระบบมันดีอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็กินไปนะก็คือหมายว่ามีรายได้แน่นอนในระดับหนึ่งแต่อาจจะไม่ได้โตมากละนะเพราะ
ค่ะ แสดงว่าอาจารย์มองว่าเพราะว่าสตาร์ทอัพเนี่ยคำจำกัดความเขาคือมันต้องโตแบบก้าวกระโดด
ใช่ใช่
ให้เห็น
ซึ่งอันนี้ไม่ใช่นะนาทีนี้โดยโดยเฉพาะระบบนี้ไม่ใช่ นะนี่คือระบบที่อยู่ตัว ค่อนข้างอยู่ตัวนะแล้วก็ผมคิดว่าตอนนี้ก็น่าจะใช้เยอะแล้วนะ
ค่ะ
เพราะมันสะดวกกว่าเยอะ
คือยังโตได้เติบโตได้ไปเรื่อยๆแต่ไม่ได้เติบโตแบบก้าวกระโดด
ถ้า อ่าหรืออาจจะไม่โตเลยผมไม่แน่ใจนะมันขึ้นอยู่กับว่าไอ้การนำเข้าส่งออกมันยัง เพิ่มหรือเปล่าหรือว่ายังมี area ตรงไหนที่อาจจะระบบนี้จะไปเสริมเช่น
ค่ะ
ยังมีเรื่องโลจิสติกนู่นนี่อะไรต่างๆซึ่งก็ไปหากินตรงนั้นได้
อ๋อก็ขึ้นอยู่ว่าเขาจะไปจับตลาดไหนที่มันจะมี volume มากขึ้นมีปริมาณกิจกรรมมาให้ทำ
อ่า ใช่ไม่ใช่ พวกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเช่น
ค่ะ
อ่าตอนนี้แทนที่ว่าไอ้เรื่องของโลจิสติก
คือตอนนี้เป็นกรมศุลกากรต่อไปก็เป็นรถยนต์
อ่าหรือเป็นบริษัท
อ่าต่อทะเบียนรถยนต์
อ่าต่อทะเบียนรถยนต์คนละเรื่องนะอันนั้นคือเรื่องใหม่ที่ต้องไปแข่งหรืออาจจะไม่ต้องแข่งเพราะว่ารัฐบาลก็ไม่ให้ใครทำเขาทำเอง
ค่ะ ค่ะ
นะอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนั้นเขายากว่าอันนี้จะเป็นโตแบบ modern startup เนี่ยอันนี้ไม่ใช่แล้วนะแต่ว่าบริษัทก็อาจจะมียังมี strength ตรงที่ว่าอย่างน้อยเขาก็เป็นผู้ริเริ่มแหละเป็นสตาร์ทอัพตัวแรกๆคล้ายๆอย่างนั้น
ค่ะ
แต่ว่าจะไปเขา ว่ามันจะโตแบบสตาร์ทอัพอย่างที่เรารู้จักทุกวันนี้ มันไม่น่าจะใช่นะอ่า
อ่าฮะ ค่ะอาจารย์บอกคงไม่โตแบบอะไรอ่ะ
ครับ
ไลน์ Google
อ่าเพราะว่าพวกนั้นเขาของใหม่ไง
Facebook <laughs> อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอาจารย์
อ่าเขาไป create สิ่งใหม่ทั้งหมดขึ้นมา
อ่าฮะ
มันจะโตเร็วมาก
แล้วก็คู่แข่งเข้ายาก
อ่าถ้าถ้าถ้าคุณทำได้ตรงนั้นเนี่ยคู่แข่งเข้ายาก
ใช่ไหม อ่าฮะ
แต่นี่มันไม่ใช่นี่มันคือของคนของรัฐบาลใช่ไหมถ้าเขาจะเปิดยังไงยังไงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืมใช่ค่ะ อ่าฮะ
แล้วก็ตัวธุรกิจก็จำกัดอยู่ในกลุ่มคนกลุ่มเดียวนะนะครับ
ค่ะ ที่ใช้บริการนะคะคือตอนนี้เขาที่เขาทำอยู่ก็คืออย่างที่คุณวิศิษฐ์บอกไปว่า
ครับ
บี ทู จี นะคะแล้วก็กำลังจะเข้าไปสู่ บี ทู บี นะคะคุณวิศิษฐ์มองแบบนี้แล้วเนี่ย valuation สำหรับธุรกิจของ NETBAY เนี่ยถ้าดูวิเคราะห์จากโมเดลธุรกิจเนี่ยเราจะ valuation ยังไงดีคะว่าหุ้นเขาเนี่ยน่าลงทุนหรือไม่น่าลงทุน
ครับ ครับปกติธุรกิจแบบนี้เนี่ยสามารถทำ valuation ได้หลาย ๆ แบบนะครับ อันแรกที่นักวิเคราะห์ใช้กันมากเนี่ยก็คือ พี อี หาร growth นะครับ ปัจจุบันเข้าใจว่า พี อี สี่สิบ เท่านะครับ หมายความว่านักลง
แพงไหมคะ
นักลงทุนต้องมอง growth อย่างน้อย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายความ
อืมในหนึ่งปีข้างหน้า
อ่าใช่ครับ หมายความว่าแพลตฟอร์มใหม่ของเขาเนี่ยนะครับที่อาจจะจับเรื่องเกี่ยวกับการต่อภาษีรถยนต์ต่างๆเนี่ย
อือหือ
อี ดี แอล ที เนี่ยนะครับ
อืม
จำเป็นยิ่งต้องเป็นแพลตฟอร์มที่ทำการเติบโตให้กับบริษัทนะครับ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับบริษัทก็สามารถที่จะสร้างแพลตฟอร์มใหม่อีกนะครับอย่างอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าตอนนี้เขาจับเฉพาะ บี ทู จี นะครับ
ค่ะ
ผมเข้าใจว่าในธุรกิจพวก paperless digital economy เนี่ยมันสามารถ apply กับให้ให้กับหลายธุรกิจอาทิเช่นพวก บี ทู บี ในธุรกิจโรงแรม ในธุรกิจสายการบินนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ธุรกิจโรงพยาบาลนะครับ เนื่องจากบริษัท NETBAY เนี่ย position ตัวเองเป็นเรียกว่าเป็น Software as a Service นะครับ ฉะนั้นเนี่ยความสามารถในการสร้างแพลตฟอร์มนี่สำคัญในการที่ทำให้เขาโตหรือเปล่านะครับ ฉะนั้นการเติบโตบริษัทเนี่ยจะต้องมีการสร้างแพลตฟอร์มใหม่ๆ เพื่อให้คนมาใช้นะครับนะครับ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่า ถ้าเกิดเขาสามารถหาแพลตฟอร์มใหม่ๆได้นะครับ มีจำนวน traffic มากพอเนี่ยก็จะทำให้เกิดการก้าวกระโดดนะครับ ต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นโมเดลของสตาร์ทอัพที่ต้องต้องคิดนะครับว่า
อือฮึ
คือจะต้องมองลูกค้าให้ออกนะครับจะต้องมีปริมาณการใช้ที่ที่มากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยก็เป็นกรณีศึกษาหนึ่งนะครับ ในแง่ของ พี อี หาร growth หมายความหมายความเอ่อ พี อี หารการเติบโตเนี่ยหมายความว่านักลงทุนเนี่ยต้องมองการเติบโตอย่างน้อย สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับใน หนึ่ง ปีข้างหน้านะครับ
ค่ะ
valuation อันนึงเนี่ยนะครับที่ตอนที่ว่าสมัย Amazon เข้าตลาด หรือว่าสมัยที่ว่า Google เข้าตลาดเนี่ยนะครับ เเขาใช้ Market Cap หารรายได้นะครับ Market Cap หารรายได้นะครับ ก็คือว่า ราคาหุ้นนะครับหารด้วยรายได้ของบริษัทนะครับ ซึ่งก็จะปัจจุบันเนี่ย Market Cap หารรายได้ของบริษัทเนี่ยอยู่ถึง เจ็ดถึงแปด เท่านะครับ เจ็ดถึงแปด เท่า นี่ถือว่าค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับ
ของ NETBAY ใช่ไหมคะ
ใช่ครับนะครับ แต่ว่าของต่างประเทศเนี่ยนะครับตอนสมัยที่ว่าอาลีบาบาเคยบูม หรือว่าสมัยที่ Amazon เคยบูมเนี่ยนะครับก็คือเคยอยู่ประมาณสักเกือบ เจ็ดสิบแปดสิบ เท่าเหมือนกันนะครับ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าทุกคนมอง growth นะครับมอง
ค่ะ
growth นะครับ
คือยิ่งน้อยยิ่งดีหรือว่ายิ่งมากยิ่งดีคะ
คือคือปกติเนี่ยยิ่งน้อยยิ่งดีอยู่แล้วไหมครับ Market อ่าใช่ครับ
ยิ่งน้อยยิ่งดีนะคะ
ถ้าเกิด Market Cap หารเซลล์เนี่ยมันสูงเนี่ยหมายความว่านักลงทุนเนี่ย pricing อนาคตไปเอ่อไปไกลเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือในธุรกิจแบบนี้เนี่ย margin ค่อนข้างสูงนะครับ
ค่ะ
margin ธุรกิจของ .com ต่างๆเนี่ย margin สูงหมดนะครับจนกระทั่งมีการแข่งขันค่อนข้างค่อนข้างเข้ามามากถึงต้องมีการตัด margin กันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเรื่องของตัว Price per book กับ อาร์ โอ อี เองเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับว่าสูงนะครับในแง่ พี อี หาร growth ปัจจุบัน พี อี สี่สิบ เท่า หมายความว่านักลงทุน คาดการจะต้องแพลตฟอร์มใหม่ อี ดี แอล ที หรือว่าอาจจะมีแพลตฟอร์มที่ในอุตสาหกรรมอื่น ที่เกิดจาก บี ทู บี เนี่ยจะต้องสร้างการเติบโตให้
ค่ะ
NETBAY ให้ได้อย่างน้อย
สี่สิบ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืมแต่เท่าที่ดูเจ็ดถึงแปดเท่าเนี่ยนักลงทุนเขาให้ไปสูงหรือยังคะ
อ่าคือ
สำหรับราคา
คือในแง่ของ Market Cap หารรายได้ถือว่าสูงนะครับ
ถือว่าสูงนะคะ
ถือว่าสูง
เรามี benchmark ไหมคะว่าอันไหนที่เรียกว่าสูงหรือว่าแพงอย่างที่คล้ายๆกับเขาเนี่ยมีไหมคะธุรกิจ
อ่าตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ต้องยอมรับว่าเป็นเจ้าแรกนะครับเป็นเป็นบริษัทแรกที่เป็นลักษณะพัฒนาซอฟต์แวร์เพื่อทำเป็นแพลตฟอร์มนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับซึ่งอย่างที่ผมเรียนนะครับว่า paperless เนี่ยสามารถเกิดขึ้นตั้งแต่ ส่วนของ government นะครับ government นะครับ ผมคิดว่าเข้าใจว่าอีกหน่อยก็คงขยายไปที่ บี ทู ซี นะครับแล้วก็
อือฮึ
บี ทู บี นะครับ
ค่ะ
สิ่งที่ต้องต้องต้องนักลงทุนต้องระวังก็คือว่าเนื่องจากธุรกิจ บี ทู จี เนี่ยธุรกิจ บี ทู จี ทั่วๆไปเนี่ยอ้างอิงนโยบายภาครัฐ นะครับ
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยคือต้องอ่านนโยบายของภาครัฐให้ออกนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองเนี่ยธุรกิจแบบนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับความพัฒนาความรวดเร็วของ เทคโนโลยีต่างๆนะครับการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยี
อืม
การเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์รัฐบาลต่างๆเนี่ยมีผลในแง่ของความเสี่ยงของบริษัทอยู่แล้วนะครับ
อือฮึ
ฉะนั้นเนี่ยคือผมเลยคิดว่านะครับว่านักลงทุนต้องมอง growth เสร็จมองแพลตฟอร์มใหม่นะครับขณะเดียวกันเนี่ยจะต้องมองเรื่องความเสี่ยงด้วยครับ
ค่ะ
ครับ
มีประเด็นหนึ่งนะคะเกี่ยวกับเรื่องของสัดส่วนนะคะคุณวิศิษฐ์คะสัดส่วนระหว่าง บี ทู จี กับ บี ทู บี เนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะเขาเริ่มไป บี ทู บี ยังคะ
อ่าตอนนี้ บี ทู จี รายได้ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
หกสิบเจ็ด นะคะ
บี ทู บี เนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า
ค่ะถ้าในมุมของนักวิเคราะห์เนี่ยจะทำให้ลดความเสี่ยงลงมาแล้วก็หาการเติบโตใหม่ๆได้เนี่ยสัดส่วนมันน่าจะประมาณสักเท่าไหร่คะมันจะกระจาย
ครับ เอ่อ ผมคิดว่าจะต้องมีทั้งหมด สาม อันนะครับ บีทู
อือฮึ
จี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บี ทู บี สามสิบ อีกอันหนึ่งก็
ค่ะ
บี ทู ซี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
สามารถที่จะกระจาย portfolio เขาได้ครับ
ค่ะเท่าที่คุณวิศิษฐ์ดูแล้วเนี่ยโอกาสในการความศักยภาพความสามารถของเขาเนี่ยที่การจะเติบโตเข้าไป
ครับ ครับ ครับ
สร้างสู่กำไรเพิ่มขึ้นได้ถึง
ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามความคาดหวังของเอ่อ Market Cap หารด้วยรายได้เนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นได้ไหมคะ
ครับ คือต้องหาต้องมีแพลตฟอร์มใหม่นะครับซึ่งผมเข้าใจว่าในปีนี้ปีหน้าเนี่ยจะต้องดูเรื่องเกี่ยวกับโปรเจกต์ที่ว่า
ค่ะ
อี ดี แอล ที ของเขานะครับว่าจะมีการ ramp up การเพิ่มขึ้นของรายได้ขนาดไหนนะครับ
อือฮึ ค่ะ
ครับ
การรักษาอัตรากำไรสุทธิของเขามีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นหรือว่าอาจจะถูกเข้ามาแชร์ทำให้อัตรากำไรสุทธิเขาลดลงเพราะว่าไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยเขาทำได้เกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
ใช่ครับบริษัท ที่เป็น software as a service เนี่ยจะมี net margin สูงอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
gross margin สูงนะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมเลยคิดว่าเรื่อง margin เนี่ยเป็นสิ่งที่เมื่อแพลตฟอร์มนั้นถูกใช้แพร่หลายแล้วเนี่ย margin เขาน่าจะสูงครับ
อือฮึ
เพียงแต่ว่าจะต้อง แพลตฟอร์มใหม่ต้องเกิดให้ได้นะครับเหมือนกับที่ผ่านมาทำเรื่อง e-logistics นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของตัวเรื่องเกี่ยวกับการ connect กับปปงนะครับ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์นิเวศค่ะถ้าดูจากอัตรากำไรสุทธิเขาเนี่ยมันค่อนข้างสูงพอสมควรทีเดียวนะคะ
อืม
ปีห้าแปดนี่ประมาณ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์พอมาปีห้าเก้าเฉพาะไตรมาสหนึ่งปีนี้เนี่ย
ครับครับ อืม ครับ
ก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์
คือคือตัวนี้บอกบอก
การเติบโตของเขาน่าสนใจไหมคะ
บอกยากนะคือกำไรสูงเนี่ยเป็นเพราะว่าอาจจะส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าระบบมันมีอยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้าลงทุนไปแล้วตัดไปหมดแล้วเนี่ย เวลา operate มันแทบจะไม่ต้องลงทุนอะไรมากนะเพราะฉะนั้น ตอนต้นๆอาจจะไม่อย่างนี้นะสิบปีที่แล้วอาจจะบอกว่าโอ้ตอนนั้นต้นทุนยังเยอะอยู่นี่เป็นธรรมชาตินะครับคือช่วงที่คุณพัฒนาแพลตฟอร์มเนี่ยคุณจ่ายมีมี
ค่ะ
expense เยอะ
ค่ะ
นะกำไรมันจะมาทีหลังเมื่อเมื่อเมื่อแพลตฟอร์มมันอิ่มตัวเมื่อมันเต็มนะ ซึ่งบริษัทก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็คือว่าตอนนี้มันไม่ต้องลงทุนอะไรเนี่ยเพราะว่าก็ของเก่าก็หากินได้ตลอด นะเพราะฉะนั้นอันนี้พูดยากนะต้องดูของใหม่นะ แต่ประเด็นตรงนี้อยู่ตรงอันนี้นิดหนึ่งครับว่า คือนาทีนี้เนี่ย โมเดลแบบนี้เนี่ย ผมว่ามันไม่ work มากนะทำกำไรไม่มาก เพราะว่า คือที่ผมบอกโมเดลนี้คือโมเดลที่เกี่ยวข้องกับ รัฐบาล เกี่ยวข้องกับบริษัทใหญ่ๆนำเข้าส่งออก พวกนี้เดี๋ยวนี้ผมว่าไม่ work มากหรอก เพราะว่า รายได้มันคือทุกบริษัทเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่เขาก็ดิจิตอลกันนะ
ค่ะ
นะเขาอาจจะไม่ต้องยอมจ่ายอะไรมากมาย และเขาก็สามารถติดต่อกันได้ด้วยระบบที่ มัน establish นะมันแตกต่างจากโมเดลสตาร์ทอัพส่วนใหญ่ในโลกนี้ที่กำลังบูมกำลังอะไรเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของ retail นะเพราะว่า
อืม
retail มันเกี่ยวข้องกับคนเป็นล้านล้าน Google นี่
ลงเล่นกับ mass
อ่าเป็นคนเป็นพันล้าน
ลงไปจับกลุ่ม mass ระดับล่างๆเลย
อ่าเป็นพันพันล้านไม่ได้พูดถึงเรื่องว่าแปดสิบรายร้อยรายหรืออีเป็นพันราย
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม เพราะแล้วแล้วพวก retail เนี่ยเขาจ่ายคนละนิดคนละหน่อยบางทีไม่คิดตังค์ด้วยใช่ไหมแต่ขอให้มีคนเยอะๆอย่าง
โปเกมอน
อะไรโปเกมอนเห็นไหมโปเกมอนเนี่ยแบบ
อาจารย์ไปจับยังคะ
ไม่เก็บตังค์เลยนะแต่ว่าแค่เดือนเดียวก็ รายได้ไม่รู้กี่พันล้านแล้วใช่ไหมอันนี้มันแตกต่างกันใช่ไหมหรือว่าแบบพวก
ค่ะ
Uber Grab Taxi ใช่ไหมเขาจับ retail มากนะคนขับแท็กซี่ซึ่งมีเป็นเป็นหมื่นเป็นแสนใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้มันอันนี้คือความแตกต่างว่าถ้ายังเล่นอยู่ตรงนี้เนี่ยจะไปหวังว่ามันจะโตเร็วมากๆหรือว่าคิดกำไรมากๆมันไม่รู้คิดยังไงเพราะว่า คุณไปเก็บตังค์มากๆเขาก็บอกเว้ยระบบนี้เขาก็ทำได้หมายความว่าแบงก์เบิ้งใช่ไหมคุณไปเกี่ยวข้องกับแบงก์แบงก์บอกแบงก์กำลังทำเอง
อื
นะไม่จำไม่จำเป็นต้องให้ให้คุณคุณมาทำแต่เพราะเขาทำของเขาได้อยู่แล้วเขามีคนมีอะไรและมีระบบพร้อมหมดเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นประเด็นว่าเอออนาคตเนี่ยมันจะโตได้ยังไงถ้าพิสูจน์ได้อีกสักโปรเจกต์หนึ่งอ่าอันนี้อาจจะแบบเห็นความแตกต่าง
ม ค่ะ ที่เป็น B B บี
อ่าที่
ทู บี
ที่ที่เป็นแบบ work แล้วเออเริ่มเห็นว่ามีรายได้เข้ามากำไร กำไรยังไม่ต้อง
ค่ะ
มีรายได้เข้ามาเร็วเลยอะไรเร็วเนี่ยอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
แสดงว่าอาจารย์กำลังดูที่ไปสู่ บี ทู ซี อยู่
ใช่ใช่ถ้ามีนะฮะ
ใช่ไหมคะ ค่ะ
ถึง บี ทู บี ก็ได้แต่ว่า พิสูจน์ได้ไหมล่ะว่าสามารถที่จะเติบโตอย่างรวดเร็วรายได้มาทุกคนมาใช้นะครับ
ค่ะเพราะในความเห็นอาจารย์มองว่าในในมุมของ วี ไอ เนี่ยก็ยังมองว่าสตาร์ทอัพก็คือจะต้องโตเร็ว
อืม
มันมันจะต้องประมาณสักเท่าไหร่คะอาจารย์ถ้าสตาร์ทอัพเนี่ย
ไม่ไม่มีจำกัดเลยครับถ้า Product คุณ work เร็วมากอย่างเช่นโปเกมอนเนี่ย
ค่ะ
เดือนเดียวเท่านั้นเห็นเลยว่าโอ้โหมันขึ้นแต่ว่าอันนั้นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งครับเมื่อขึ้นไปแล้ว
มันจะลงเร็วไหม
จะลงเร็วไหมครับ
อันนั้นเป็นประเด็นเหมือนกันนะคุณผู้ชมคะสำหรับการมองโมเดลธุรกิจของ NETBAY นะคะต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากทีเดียวนะคะคำถามถัดไปทั้งคุณวิศิษฐ์แล้วก็อาจารย์นิเวศนะคะคือรอดูนะคะเพราะตอนนี้ทางบริษัทนั้นไปจับกลุ่มแบบ บี ทู ซี บี ทู จี นะคะก็คือ Business to Government นะคะตอนนี้เขาพอร์ตใหญ่ที่สุดนะคะกรมศุลกากรแต่ส่วนที่จะไปต่อทะเบียนให้กับรถยนต์อันนั้นก็จะเป็น บี ทู บี สิ่งที่รอรอดูถัดไปสำหรับอาจารย์นิเวศก็คือ บี ทู ซี นะคะแล้วก็ทำรายได้เข้ามาอย่างรวดเร็วนั่นเองนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะสำหรับอาจารย์นิเวศและขอบพระคุณดรวิศิษฐ์ด้วยขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ค่ะวันพุธหน้านะคะ สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสำหรับรายการ Business Model วันนี้สวัสดีค่ะ